ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงการจับกุมร้านขายอาวุธปืนเถื่อนและเครื่องกระสุนจำนวนมากพลตำรวจเอกรอยเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการที่สี่สืบทราบว่ามีกลุ่มคนร้ายร่วมกันเปิดเว็บซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนและกระสุนปืนซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงสื่อและสั่งซื้อทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดายต่อมาจากการสืบสวนทราบว่ากลุ่มดังกล่าวมีการแบ่งหน้าที่กันโดยทำกระจายกันอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดชลบุรีจึงได้รวบรวมหลักฐานและขออนุมัติหมายค้นและหมายจับต่อศาลอาญาเพื่อเปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นจับกุมกลุ่มผู้ค้าอาวุธปืนเถื่อนออนไลน์โดยนำหมายศาลเข้าตรวจค้นในส่วนจุดที่หนึ่งนั้นไปตรวจค้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งแปดทับแปด หมู่แปด ตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านอุปกรณ์ยิงปืนชื่อ Shooter Tactical ซี เอ็น เอ็กซ์ โดยจับกุมนายอิทธิเดชและนางสาวพัชรธรพร้อมด้วยของกลางเป็นอาวุธปืนจำนวน สามสิบ กระบอกปืนยาว ยี่สิบสี่ กระบอกปืนสั้น หก กระบอกเงินสดจำนวน สามล้านสี่พัน บาทและรถยนต์หรูอีกจำนวน ห้า คันจุดที่สองเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสอง หมู่ สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์จับกุมนายสรายุทธพร้อมกระสุนปืนจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย นัดและจุดที่สามที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีจับกุมนายอนุรักษ์พร้อมพวกสามคนโดยยึดของกลางเป็นอาวุธปืนจำนวน สามสิบ กระบอกกระสุนปืนขนาดต่างๆกว่า สามหมื่นสองพัน นัดตรวจยึดรถยนต์หรูจำนวน ห้า คันพร้อมเงินสดรวมมูลค่าทรัพย์สินของกลางและตรวจยึดกว่า ห้าสิบ ล้านบาทโดยแจ้งข้อกล่าวหากระทำความผิดฐานร่วมกันจำหน่ายเครื่องกระสุนปืนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนท้องที่และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนมีทะเบียนและไม่มีทะเบียนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งนี้จะได้ตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินดังกล่าวเพราะเป็นกรณีที่อาจเข้าข่ายในลักษณะความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินซึ่งจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็นติดตามได้ใน DailyNewsToday ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาทาง Dailynews Online